ผู้ตัดสินฝั่งนี้นิคมสนิทมากฝั่งโน้นวิชาหลวงโยธา เกมเริ่มนะครับคู่ที่2สีเหลืองซุ้มกระจง สีแดงโป่งน้ำร้อน สุภเนตรศรีกล่อม เปิดทะลุออกซ้ายมานพดลไม่ทันครับลูกนี้ โป่งน้ำร้อนเล่นมาติดสุภเนตรออกขวาเร็วไปกับสุเมธยิงโอ้โหโดนผู้กองหลังของทางฝั่งโป่งน้ำร้อนออกไปครับ บอลมาถึง จักรชัยกอบสาธิกร จักรชัยเปิดออกซ้ายมาให้สุภเนตรศรีกอม สุภเนตร ยังไม่รู้จะให้ใครครับ จ่ายทะลุมาให้นพดลแตะจิ้มลูกมาถึงจักรชัย จักรชัยไหลขึ้นหลังมาให้สุภเนตรศรีกอม สุภเนตรเอาให้นพดลลุมพลโดนลุม3เลยครับต้องรีบขายบอลออกมา สุภเนตรเปิดออกครับตรงนี้ โอ้น้ำร้อนเล่นมาให้ วัฒนาภูมิลำ สุเมธตัดได้จ่ายออกขวามาให้จักรชัยคืนมาสุเมธ สุเมธตวัดเปิดมาให้นพดลลุมพลแม่ตวัดยิง เบียดชิงจังหวะผู้ตัดสิน นิคมบอกแซะนิดนึง ได้ฟาวครับทางฝั่งโป่งน้ำร้อน FC ผู้สาประตูวุฒิชัยแสนหาน เปิดตรงนี้ขึ้นมา ถึงเฉลิมพันธ์ยาลังสีผู้สาประตูฝั่งนี้ ฝั่งบอลเปิดมาให้กับจักรชัย จักรชัยเคาะคืนมา ให้สุภเนตร สุภเนตรไปออกซ้ายมา ให้กับสุเมธสุวรรณ ไหลขึ้นหลังไปให้กับสุภเนตรศรีกล่อม สุเมธออกมาทางซ้ายคืนมาให้สุเมธอีกทีนึง มาให้นพดลตวัดยิงโอ้โหนี่ เกือบได้ลุ้นเลยครับ นพดลรุมพลหมายเลข17วุฒิชัยแสนหานเปิดมาเอาลงนี้จับไม่อยู่ครับจตุพล เอาทะลุออกซ้ายมาสวยครับตรงนี้ให้สุเมธโอ้ตวัดยิงข้ามคานไปไกลครับตรงนี้ ผู้ตัดสินมาโดนผู้เล่นของทางฝั่งโป่งน้ำร้อนออกไปครับ สุเมธไหลคืนไปนพดล โอ้ยตรงนี้สุภเนตรยิงไกลไหม สั้นมาอีกทียิงอัดเข้ามากรรมการหลบหัวหดเลยครับ <laughs> วิชาหลวงโอ้ นพดลจับปุ๊บยิงปั๊บเลยครับ โป่งน้ำร้อน ออกข้างไว้ทันไหมลูกนี้จตุพลนำประสิทธิ์ แต่ไปโดนผู้เล่นของทางฝั่งซุ้มกระจงออกไปครับ จตุพลออกมา ยกมาได้ไหมไม่ผ่านนพดลลุมพลครับซุ้มกระจงไปให้กับสุเมธสุวรรณ เปิดไปเจ็ดประธานอ่อนตาครับขออภัยครับวัฒนาภูมิลำครับ นพดล คืนหลังมาให้สุภเนศศรีกอม สุภเนศล็อกหลบยิงด้วยซ้ายครับโอ้โหตรงตัว วุฒิชัยแสนหารผู้สาวโต ฟางเปิดออกมาเอาโฉบออกมาได้ครับโป่งน้ำร้อนโต้กับเบียดสุภเนศจิ้มมา <laughs> สุภเนศไป ให้กับจักรชัยกรสาริกร จักรชัยพาบอลออกมา ให้สุภเนศยาวจิ้มออก จังหวะสุดท้ายบอลไปโดนจตุพล ออกไปครับ สุภเนศไหลออกขวาไป จักรชัยยกมาติดจตุพลดักไว้ได้ครับจตุพลนำปฏิจาทะลุออกมาแต่ติดสุภเนศคืนหลังให้เฉลิมพันธ์ ออกมาให้กับจักรชัย ออกขวาไป ให้กับสุเมธสุวรรณ สุเมธแต่ลอดวางขา กองหลังทำบอลออกไปเหมือนกันลูกนี้ วัฒนาภูมิรำ จักรชัย บอลคืนไปให้กับสุภเนศยิงมุมแคบข้ามคานไปครับลูกนี้ 0-0อยู่ครับครึ่งเวลาแรก ฟุตบอลลีกD1ครับมิดดีเซล บางพลิกช่วยครับลูกนี้จตุพลนำประสิทธิ์ ออกไป มาที่จตุพลไม่ถึงครับสุภเนศดักไว้ได้ จตุพลแย่งคืนมาจ่ายทะลุติดนพดลล็อก90องศาไหลออกขวาไป สุภเนศต่อมาให้กับสุเมธนพดลลุมพล จักรชัยยิงไม่เข้ากรอบครับตรงนี้ โอ้โห มีโอกาสเป็นระยะระยะเลยครับ เดี๋ยวเกมใหม่ครับทางฝั่งทีมโป่งน้ำร้อน ไม่ผ่านสุภเนศนพดล หยอดมาให้สุภเนศออกไปครับลูกนี้ คู่ที่สองครับ อย่างได้อยู่ครับลูกนี้ไปได้ไหมที่คำพรทับจาดหรือหลังให้จตุพลนำประสิทธิ์ ออกมาลูกนี้ วัฒนาโอ้โหยิงติดบล็อกครับที่คำพร ไหลคืนหลังไป ให้จตุพลซัดไกลมา จักรชัยให้เฉลิมพันธ์ ออกบอลมาให้กับ นพดลอีกทีหนึ่ง นพดลรุมพล ฝากคืนมาให้กับ สุเมธเข้ากลางมาจักรชัยเบิ้ลไปตรงนี้ไม่ผ่านจตุพลสาดยาวสวนกลับมา ออกเส้นหลังไปครับ เฉลิมพันธ์ยารังสีผู้สาวประตูว่างเปิดออกมาให้สุเมธศรีกร ยัง0-0อยู่ บอลยังไม่ออกครับสุภเนศ ศรีกล่อมไหลออกขวาซ้ายก้อยไปโอ้โหยิง อาจไปตรงตัววุฒิชัยครับจตุพล ออกบอลมาโอ้หลอกพลิกไปได้ไหมตรงนี้ ยังบุกมาบ้างครับตรงนี้สวัสดิ์ออกขวามาที่คำพรทับจากบังไว้เลยครับนพดลลุมพลสุภเนศออกบอลเร็วไปทางขวาให้กับจักรชัยกอบสาธิกรไหลไม่ทะลุครับตึกจตุพลนำประศึก ครึ่งทางของครึ่งเวลาแรก 0-0 นี่ครับ กอบกิจกอบสาธิกรโยกแหมยิงไปตัวผู้เล่นของโป่งน้ำร้อนออกไปครับ แต่ขี้เข้าไปครับทางฝั่งซุ้มกระจง กอบกิจไปให้จักรชัย ยิงโอ้โหตรงนี้สุเมธอ้าว ยิงไปโดนหน้านี่แหม ต้องขออภัยพระมณี ลูกบาดเจ็บแบบนี้ผู้ตัดสินหยุดเวลาไว้ให้ครับ คู่ต่อไปก็มันเองครับ มันทุกคู่นะครับฟุตบอล มิดดีเซลลีก 2017 คืนให้ครับ เริ่มเกมใหม่ครับ
แป๊บนึงนะครับ ต้องเป็นฝ่ายเราได้เปรียบก่อนถึงจะได้นะครับแดนนอกนะครับฝ่ายเริ่มเล่นนะ
ไปแล้วสุเมธยิงโอ้โห เหยียดเสาสองไปครับโดนเสาเด้งออกมา โดนผู้สาประตูด้วย จักรชัย ขึ้นหลังมา ให้กอบกิจออกซ้ายมาให้จักรชัยกอบสาธิกร จักรชัย อ้าวโดนทำฟาวล์ครับ โดยพงศกรวงใหญ่ครับ เราเริ่มขึ้นมาใหม่ครับทางฝั่ง ทีมซุ้มกระจงจะได้เล่นฟรีคิกตรงนี้ครับ จักรชัยถูกทำฟาวล์สุเมธจักรชัยยืนคู่กันอยู่ครับ เบอร์11สุเมธ ผู้ตัดสินให้สัญญาณสุเมธยิงไม่ติดกำแพงออกมาครับตรงนี้ เดินสั้นมาให้สุเมธ สุเมธจอดไว้ตรงนี้ ทางฝั่งทีม
โป่งน้ำร้อนนะครับขอเวลานอกครับ
อย่าลืมนะครับวันพรุ่งนี้ก็มีอีกวันหนึ่งนะครับ ลีกD1กลุ่ม B นะครับวันนี้กลุ่ม A มีวันจันทร์วันอังคารนี่ลีก D2 ครับ เริ่ม 18 นาฬิกาทั้ง สองลีกนะครับ มันจะเป็นลีก D1 D2 มัน ทุก คู่เลยครับ
เวลานอกนะครับขอได้ทีมละ1ครั้งนะครับใน1ครึ่งขอได้ทีมละ1ครั้งนะครับสำหรับการขอเวลานอก
เบอร์17โอ้โหเผลอแป๊บเดียว ผมยังนึกถึงสร้อยทอง2 สลึงอยู่เลยยิงประตูนะครับ โอ้โห นพดลรุ่มพล ยิงประตูให้กับทีมซุ้มกระจงขึ้นนำไปแล้วครับ จักรพันธ์เบียดไปได้ไหม บอลลงไม่อยู่ครับลูกนี้ พงศกรวงใหญ่ เดินตันไปทางแคบไปกับสุเมธสุวรรณ โดนสกัดออกมาโอ้โหกรรมการหลบแบบว่าแบบผู้เชี่ยวชาญเลยครับ จักรพันธ์ป้อมมงกุฎเล่นสั้นมา ให้กอบกิจกอบสาธิกร แทงทะลุคืนมาให้กับจักรพันธ์ป้อมมงกุฎ บอลออกไปอีกครับ เดินตามแกมมาฮะกอบกิจไปให้กับ สุเมธจ่ายทะลุข้องโอ้โหไปจักรพันธ์ยิงไม่เข้ากรอบครับพรุ่งนี้ จังหวะบอลเป็นของฝั่งนี้บ้างครับโป่งน้ำร้อน โป่งน้ำร้อน จ่ายทะลุมาติดจักรชัยกอบสาธิกรเปิดให้สุเมธ สุเมธชง เบียดไปได้ไหมลูกนี้ที่คำพรทับจาก มาให้ที่คำพรจับไม่อยู่ครับลูกนี้ ช่วงท้ายเกมเข้ามาสู่ครึ่งแรก เริ่มใหม่ครับจักรชัย จักรชัยกอบสาธิกรปาเตะครับลูกนี้อ้าวลูกนี้โป่งน้ำร้อนดักไว้ได้ยังได้อยู่ครับซุ้มกระจง บอลมาถึงเฉลิมพันธ์ออกบอลเร็วมา จักรพันธ์คืนมาให้กับ จักรชัย จักรชัยกอบสาธิกร ออกซ้ายมาให้กับกอบกิจกอบสาธิกร พี่ให้น้อง ให้จักรชัยบังโอ้โหลูกนี้ ให้ทั้งฝั่งทีมซุ้มกระจง ให้จักรชัย ไปที่ กอบกิจ ยังขึ้นบอลไม่ได้ครับ ไปแล้วครับกอบกิจกอบสาธิกร หญิงอัดเข้ามาได้ไหม
ลูกโทษ3คนนี่ยังรับอยู่นะครับสำหรับลูกโทษ3คน ใครมีฝีไม้ลายมือในการเตะจุดโทษนะฮะเล่นไม่เก่งเตะจุดโทษเก่งก็มาครับเรามีเกมสนุกสนุกให้เล่นนะครับ จุดโทษ3คนนะครับรับสมัครอยู่ฮะ ไม่ต้องออกแรงอะไรเยอะครับ เตะเข้าก็เข้าครับไม่เข้าก็คือไม่เข้าครับเตะจุดโทษไม่ต้องไปวิ่งอะไรมากมายครับไม่มีแรงก็เล่นได้ครับเชิญครับเรายังรับสมัครอยู่นะจุดโทษ3คน
ได้โป่งน้ำร้อนเปิดลงนี้ ไปได้ไหมลูกนี้พงศกรวงใหญ่เปิดไปลูกนี้ วัฒนาภูมิลำ ไม่มีพื้นที่ครับบอลออกไปครับเฉลิมพันธ์ เฉลิมพันธ์ไหลบอลเปิดไม่โดนดักได้ครับโป่งน้ำร้อนเขี่ยออกมาซัดไกลไม่เข้ากรอบครับลูกนี้ ช่วงท้ายเกมของ ครึ่งเวลาแรกครับคู่ที่2สีเหลืองซุ้มกระจงสีแดงโป่งน้ำร้อน จากเขตอำเภอคลองลานครับ ซุ้มกระจงกับทีมในเขตกำแพงนี่นะครับ บอลออกไปครับทางฝั่งทีมโป่งน้ำร้อน จะได้เล่นลูกนี้ขึ้นมาครับ ไปได้ไหมลูกนี้วัฒนาภูมิลำบังไว้วัฒนา ยังได้อยู่ครับพาบอลไปเสียหลักลงไปจักรชัยเปิดมาให้จักรพันธ์ยกมาให้สุเมธ ลูกนี้บล็อกอยู่ไหมจักรพันธ์ป้อมมงกุฎบล็อกไม่อยู่เอ้า ไม่ทันครับลูกนี้ พงศกรวงใหญ่ เริ่มคิกเอ็นเข้ามาใหม่ครับทางฝั่งทีมจักรชัยกอบสาธิกรให้ กอบกิจกอบสาธิกร สุเมธตวัดยิงทันทีครับแหม่ลูกนี้ กอบกิจกอบสาธิกรออกซ้ายมา ให้กับหมายเลข13นาทีสังกังวาน ไปได้ไหมลูกนี้บล็อกอยู่ไหมลูกนี้ เปิดไปลูกนี้มา ซัดไกลเข้ามา ไปได้ไหมโอ้โหสินให้ทางฝั่งทีมโป่งน้ำร้อนได้เล่นลูกฟรีคิกขึ้นมาได้ ท้ายเกมครึ่งเวลาแรกครับ สีเหลืองยังนำอยู่ครับ จตุพลภูมิลำซัดไกลหัวชนเสาเด้งออกมา เฉลิมพันธ์ยานรังสีกว้างเปิดมาโอ้โหกว้างแม่นเลยครับตรงนี้ สุเมธดึงบังไม่อยู่ครับตรงนี้โดนแย่งมาได้โอ้ตายรอดวางขาไม่ได้ครับตรงนี้ ไปแล้วครับยิงได้ไหมโอ้โห หมายเลขอะไรยกมือได้หนูที่ยิงเข้ามากู้หมายเลข8 12 12หรือ8เนี่ย12ครับโอ้โห เร็วมากครับ โอ้ต้องให้เครดิตหมายเลข8พาบอลไปอย่าง สุด มันเลยครับเอาหมดครึ่งเวลาแรกผลปรากฏว่าเสมอกันอยู่ครับสีเหลืองซุ้มกระจงขึ้นนำก่อนจากหมายเลข17นพดลลุมพลและก็โป่งน้ำร้อนมาตีเสมอได้จาก หมายเลข12เมื่อสักครู่นะครับ ที่คำพรทับจ่า เดี๋ยวพักสักครู่มาชมครึ่งเวลาหลังกันต่อครับ
ใบเหลืองใส่ตรงนี้ใช่ไหมนี่ คู่แรกมันมีใบเหลืองใบ มีนะ โอเค